น่าจะประมาณ80 โล โยกไหม
ไม่โยกนะคะ เพราะว่าฐานตรงนี้มันแน่นอยู่
เบามากตัวเนี้ย มีตัวค้ำแขน
นั่งแล้วไม่จมถอดซักได้
ใช่
นี่มาดู
เนี่ยซื้อตัวนี้แหละ
ใช้ผู้หญิงเก็บ
ใช้ผู้หญิงเก็บ เก็บง่าย
เก้าอี้ดูดวิญญาณ
ดูดวิญญาณ
Hi สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวเก้าอี้แคมปิ้งนะคะ ของสนามเดินป่าทั้งหมดเลยว่า แต่ละอันเนี่ยวันนี้เราเอามาทั้งหมด3รุ่น 3 รุ่นซึ่งเป็นรุ่นที่เราใช้งานจริงๆนะคะอ่ะเห็นไหมเห็นไหม โอเค เดี๋ยวจะมาเทียบลายตัวเลยตั้งแต่ตัวเล็ก แล้วก็กลางแล้วก็ใหญ่นะอ่ะโอเค ตัวแรกจะเป็นตัว อะไรอ่ะเก้าอี้รวบกลางใช่ไหมนี่ ตัวนี้เป็นยังไงดูซึ่งถ้าหาในเว็บนี่เรามองเหมือนแบบว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะมีแล้วอะนึกออกปะ
ใช่
อ่ะแต่เขาในอนาคตคิดว่าน่าจะเข้ามาอยู่นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาลองนั่งให้ดูกันว่าเป็นยังไง อันนี้รองรับน้ำหนักได้ประมาณเท่าไหร่
น่าจะประมาณ80 โล
<laughs> หมายถึงน้ำหนักเก้าอี้จริงๆหรือว่าน้ำหนักเรา
น้ำหนักเก้าอี้น่าจะ80อ่ะ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณ80 กิโล
ใช่น้ำหนักเก้าอี้น่าจะมาประมาณเกือบ80แต่เราไม่ถึง80นะทุกคนอย่าตกใจอย่าเอะอะไปอ่ะโอเค เรานั่งรู้สึกเป็นยังไงก็
โยกไหม
ไม่โยกนะคะเพราะว่าฐานตรงนี้มันแน่นอยู่เข้าใจป่ะทุกคนมันก็คือเรารับตรงนี้ได้แล้วในระดับที่เรานั่ง โต๊ะกินข้าวก็พอดี น้ำหนักตัวนี้ประมาณอยู่ที่2 กิโลมั้ง เวลาเก็บก็เก็บง่าย
ไม่น่าจะเกิน2 กิโล
นี่ ข้างหลังก็มี ตาข่ายให้เก็บด้วยอ่ะ
โอเคเบามากตัวเนี้ย
ใช่ตัวเนี้ยแบบเก็บง่ายมากเดี๋ยวเก็บใส่ถุงมันให้ดู ก็ขึ้นอยู่กับความใช้งานของแต่ละคนนะคะว่าอยากจะ ประมาณไหนเนาะ ที่เราจะเก็บใส่ถุงเพราะว่า เราจะให้เทียบขนาดเวลาเก็บแล้วก็กางชัดๆนะคะ ทุกคนจะได้แบบเวลาเลือกใช้เก้าอี้อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่าก็ต้องดูการตอบโจทย์ว่ายังไงสำหรับเราก็ เอามาใช้ตามความใช้งานของแต่ละทริปเนาะ ถ้าทริปไหนขึ้นเหนือลงใต้ก็จะพกทริปไหนที่ไปไกลๆหน่อยก็จะพกตัวเบาๆอ่ะ นี่ ตัวนี้ตัวเก้าอี้รวบกลางนะคะประมาณ2 กิโลน้ำหนัก โอเคเดี๋ยววางไว้บนมาที่ตัวนี้เลยทุกคนนี่นะคะ ตัวใหม่ตัวเขาเรียก LingChair
ริงแชร์
เก้าอี้ LingChair นะคะ
ซึ่งเราจะเพิ่มมานิดนึงคือมีตัวค้ำแขน
ความ อ่ะใช่อ่ะนี่ตัว LingChair มันจะคล้ายๆตัวเก้าอี้ Queen ของสนามเดินป่านะคะแต่ดีไซน์อาจจะเล็กกว่า Queen นิดนึงค่ะจากที่เราสังเกตแล้วก็ลองนั่ง
ในถ้านั่งในมุมมองของระดับทานข้าวน่าจะโอเค
ใช่อ่ะโอเคนั่งเราไม่จมนะคะนั่งเราไม่จมแน่นอนตัวนี้
ตัวนี้คือตอบโจทย์ในเวลานั่งดิ้ง
นั่งในระยะยาวๆเวลานั่งทานข้าวระยะยาวๆกับเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย อ่ะโอเคตอบโจทย์แล้วที่สำคัญตัวนี้ทุกคนบอกว่าอะไรถอดซักได้
ใช่
นี่มาดูใกล้ๆนี่ นี่ เป็นตีนตุ๊กแกนะคะมาดูใกล้ๆนะคะตรงนี้เป็นตีนตุ๊กแกด้วยเห็นไหมถอดซักได้หมด อ่ะนี่ ข้างหลัง นี่เพิ่มของอันนี้ปรับระดับไม่ได้นะคะระดับเดียวแต่ส่วนตรงขาเก้าอี้ตรงเนี้ยนี่เห็นปะมันเยื่อแบบนี้ เพื่อ อะไรอ่ะ
เวลาลงเนินหรืออะไรเงี้ยมันก็จะปรับ
ใช่เพื่อเวลาแบบว่าปรับระดับเวลาพื้นที่มันเป็น
อันนี้
slope อะไรอย่างเงี้ยทุกคนแบบบางทีแบบว่าเป็นพื้นอะไรเงี้ยมันก็ปรับให้เราอัตโนมัติ
ใช่อันเนี้ย
ก็โอเคนะ นั่ง อ่ะ ถอดซักได้นะคะนี่ตรงมุมนี้ก็คือถอดซัก นี่ นี่ แต่เราไม่ได้ถอดนะ เพราะว่าเราเพิ่งได้มาใหม่คงยังไม่ได้ซักเลยเร็วนี้ โอเคเดี๋ยวเก็บให้ดูตัวนี้ ไม่แน่ใจน้ำหนักอ่ะน่าจะประมาณ
3 กิโล
อ่ะ
คิดว่าน่าจะ 3 กิโล
3 กิโล 3-4 กิโล
แต่มันหนักกว่าไอ้ตัวแรกที่เรารีวิวไปเมื่อกี้นะ
ใช่เหมือน น้องๆของน้องเหมือนตัว LingChair นี้เป็นตัวออกใหม่ล่าสุดน้องๆใช่น้องๆคือ
นั่นน้องคลีน ลักษณะเหมือนคลีนเลยแต่ต่างกันตรงที่ว่าเล็กกว่าคลีนนิดนึง
เบากว่า ใช่ในเรื่องของตัวพนักพิงอะค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราเก็บให้ดู
ถ้า อันนี้ผู้หญิงคือเก็บได้นะครับคือถ้า
ใครๆก็เก็บได้เลยเนี่ยผู้หญิงผู้ชายทำได้กันหมดแหละ
แต่ถ้าผู้ชายอยากแบบสบายหน่อยก็เนี่ยซื้อตัวนี้แหละ
ใช้ผู้หญิงเก็บ
ใช้ผู้หญิงเก็บง่าย
อ่ะ นี่ตัวที่สอง
จะไปวางเทียบข้างๆกันเลย
ตัว LingChair น้องใหม่นะเต็ดไอ้น้องใหม่
โอเควางเท่ากันจะได้ดูขนาด
อ่ะ
ต่อมาเป็นพิกควิง
ต่อไปเป็นพี่คิงสีดำนี่ทุกคน
ซึ่งทุกคนตอนนี้คือตามหากันเยอะมาก
ก็เหมือนสีดำตอนนี้น่าจะขาดสต็อกอยู่นะคะแต่เราได้มาทันอย่างเงี้ย เขาเรียกฉายาว่าเก้าอี้ดูดวิญญาณ
ดูดวิญญาณ
<laughs> พอนั่งแล้วเป็นไง
เก้าอี้ตัวนี้พิเศษ คือสามารถปรับได้3ระดับ
อ่ะใช่อ่ะอันนี้คือระดับที่เท่าไหร่แล้วคะทุกคน ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
มันต้องดูข้างหลังอะมองไม่เห็น
โอเคเดี๋ยวปรับให้ดู
เดี๋ยวเราจะวนไปดูข้างหลังให้ ระดับ2
ระดับ2
ใช่มันจะมีล็อกเห็นไหมทุกคนมันจะมีเนี่ยรูอยู่ตรงเนี้ย
โอเค
เนี่ย1 2 3เนี่ย
อ่ะ
โอเค
เวลาถ้าจะปรับก็คือแค่ดึงใช่ไหม
ดึงแล้วก็ดันขึ้นดันลง
ดึงแล้วก็ดันขึ้นดันลงแค่นั้นเอง
ใช่แต่นี่เราอยู่ระดับนี้
สมมติระดับอันนี้ระดับเท่าไหร่ระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่ง
ดึงแล้วก็ปล่อยให้มันลงล็อก อ่ะแค่นี้เอง
โอเค ก็ต้องทำไปสองข้าง
ผู้หญิงปรับได้เลย ปรับให้ดู แล้วก็เยื่อน
อ่า โอเค
แค่นี้ อ่ะนี่ระดับหนึ่งระดับหนึ่งก็เหมาะสำหรับที่นั่งทานข้าวอ่ะ นั่งทานข้าวนะคะแต่ระดับหนึ่งก็ยังรู้สึกว่า ตัวคิงอ่ะ คือเวลานั่งแล้วมันจมทุกคนโต๊ะเราอยู่ระดับนี้นึกออกปะอันนี้คือระดับหนึ่งนะระดับที่เราแบบนั่งทานข้าวอะไรเงี้ย แต่แบบนั่งนั่งเงี้ยมันก็คือเก้าอี้ดูดวิญญาณอะนึกออกปะ
คือเหมาะ
คือเหมาะกับการที่นอน
นอน
มากกว่าแบบว่า
นอนพักผ่อน
ถ้านั่งสังสรรค์ไปเรื่อยๆทุกคนอาจจะแบบว่าเวลากิน
มันกินลำบาก
<laughs> ไม่กินไม่ได้ลำบากคือเวลากินปุ๊บมีความรู้สึกเวลาเก้าอี้มันจมมีความรู้สึกว่าท้องมันไม่ย่อยอ่ะ ว่านั่งนานๆนานๆมันก็แบบ เอาเหมาะกับนอนนอนนี้โอเคสบายไม่ว่าจะระดับไหนของตัวคิงนะคะนอนคือสบายแล้วคือตรงเนี้ยก็สบายถ้าเทียบกับตัวเก้าอี้รวบกลางกับเก้าอี้ LingChair เนี่ยไอ้สองตัวนี้ก็คือไม่มี ที่วางแก้วนะ แต่ก็อยู่ที่การตอบโจทย์ ระดับ2ก็คือนั่งในระดับ move หน่อยใช่ไหมระดับ3
ก็คือนอนเลย
ก็คือ นอนเลย แต่ตัวเนี้ยสบายจริงในเรื่องของเก้าอี้ดูก็คือสมคำล่ำลือแหละคือถ้าเอามานั่งแบบนั่งชิลแบบ นอนพักผ่อนอะสบายจริงๆแล้วก็ตรงนี้นะคะ มีซิป
อ๋อมีถุงพลาสติกฮะทุกคน ใครมาแอบยัดไปตอนไหนเนี่ย
มีที่เก็บของ อ่ะเดี๋ยวมาลองเก็บเจ้าตัวนี้กัน ตัว
ซื้อ
คิง
ตัวคิงจะบอกว่ามันน่าจะกินเยอะกว่าชาวบ้านเขาอะ
เรามีความรู้สึกว่ามันใหญ่อะใหญ่มากๆเอาไปนั่งหรือนอนที่บ้านผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยโหเขาชอบเลยเพราะมันเป็นเก้าอี้ดูดวิญญาณจริงๆอ่ะ เราเก็บถุงเนี่ยทุกคนดูขนาดถุงเรายังไม่ได้เก็บอ่ะ ใหญ่มาก
ทุกคนช่วยเขาหน่อยนิดนึงจับนิดๆหน่อยๆ
อ่ะ
โอ้
หุยตัวนี้ประมาณกี่กิโลเกือบ
ประมาณ 4.6
5 กิโล
แต่ประมาณ 5 กิโล
เกือบ5กิโล
อ่ะวางเลย 1 2 3
วางเรียง อ่ะดู <laughs> อันนี้เก็บแบบไม่เรียบร้อยนะดู
อันไหนรวบกลาง
อันไหนนะ อันไหนเลย นี่รวบกลางเล็กกลางใหญ่ แต่ไอตัวรวบกลางเนี่ยพอไปเทียบกับตัว LingChair ตัวใหม่นี่แบบ ดูขนาดอะจะขนาดจัดเก็บอะพอๆกันเลยเนาะ
แต่ไอ้รวบกลางมันจะแบบ
น้ำหนักต่างกัน
มันจะเพียวๆ
ใช่ แต่ไอตัว
แต่น้ำหนักนี่คือรูปกลางนี่คือกินขาดเลยนะเบามาก
ลิงแชร์ ใช่อันนี้เบากว่าอันนี้2 กิโลเองทุกคนดูอ่ะโอเคก็ประมาณนี้ละกันดูตัวพี่คิง แบกมาเลยเดี๋ยวเขาน้อยใจ <laughs> นี่เหมือนจะไปไดกอล์ฟแล้วปะอ่ะทุกคนก็จะมาสรุปให้ฟังนะคะว่าเก้าอี้แคมปิ้งก็อยู่ที่ว่าการใช้งานแบบไหนเพราะว่าแต่ละรุ่นมันก็การใช้งานมันก็เหมือนแบบแตกต่างกันออกไปเนาะถ้าอย่างตัวพี่คิงเนี่ยคุณสมบัติเด่นของมันก็คือ นอนเก้าอี้ดูดวิญญาณก็คือตัวเนี้ยนอนสบายจริงๆแต่แค่เวลานั่งกินข้าวแบบนั่งระยะยาวนั่งแล้วมันจมทำให้อาหารไม่ย่อย <laughs> ในระดับโต๊ะแคมปิ้งของเราที่มีความรู้สึกแบบนี้อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะคะใช่แล้วส่วนไอตัว LingChair ตัวนี้ออกใหม่อันนี้ก็เหมือนแบบเป็นน้องๆของพี่ควีนนิดนึงแล้วก็แต่มี option เพิ่มหน่อยก็คือถอดซักได้แล้วก็ แต่ตัวนี้มันไม่ได้มีที่รองแก้วใช่ไหม
ใช่ต่างกับพี่ควีนคือส่วนสูงกับที่รองแก้วที่เห็นชัดๆนะครับ
ไอตัว ที่แบบตัวพิงหัวแค่นั้นเองก็คือตัวพี่ควีนเขาจะถึงหัวใช่ปะถึงหัวนิดนึงแต่อันนี้ไม่ถึงประมาณอยู่ประมาณนี้แต่ก็นั่งระยะยาวอ่ะค่อนข้างดีเพราะว่านั่งแล้วไม่จม
ส่วนที่ ส่วนพี่
ใช่
ส่วนน้องเล็กน้องเล็ก
ส่วนเก้าอี้ น้องเล็กเก้าอี้รวบกลางอันนี้เบาทำความรู้สึกว่าตอบโจทย์มาก
เบาสบายสบาย
นั่งไม่จมแล้วก็สามารถรองน้ำหนักพื้นตรงล่างได้ดีด้วยนะคะก็อยู่ที่ใครจะเลือกใช้ละกัน
ส่วน 3ตัวนี้ราคาประมาณเท่าไหร่บ้าง
ก็ ไอตัวนี้ ไอตัวรวบกลางเนี่ยเหมือนจะตอนนั้นเหมือนจะหมดอยู่นะทุกคนประมาณ 900 900นิดๆอ่ะแล้วส่วนไอตัว
หมดแล้วแต่ราคาไม่ถึงพัน
LingChair นี่น้องใหม่เลยทุกคน present มากสีสวยมากของจริงประมาณพันนิดๆเหมือนกัน ส่วนพี่ใหญ่สุดก็ตอนนี้2นิดๆนะคะไปตามดูนะคะ
มีแต่นิดๆสองนิดๆก็ไม่นิดนะจ๊ะ
<laughs> ไปตามดูนะคะที่เพจสนามเดินป่านะคะมีทั้ง Shopee แล้วก็ตาม shop ตาม shop ทั่วไปเลย shop ที่เราชอบไป ดูของสนามเดินป่าแบบก็ทำที่ shop
ถึงพี่เขาแบบบริการดีมากก็ที่
ใช่ที่เดอะมอลล์ท่าพระเลยใช่อันนี้เราชอบมากโอเคนะคะก็ประมาณนี้ใครจะใช้ประมาณไหนก็
มอท่าพระ ลองเลือกสรรดูนะครับ
เลือกใช้กัน ค่ะตอนนี้เราไปกางเต็นท์ก่อน
เอ้ยเรากลางแล้ว
<laughs> อ้าวเรากางแล้ว ค่ะทุกคนเราก็ถ้ารีวิวพูดถูกพูดผิดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะก็คือเรารีวิวตามการใช้งานของเราจริงๆเนาะนะคะก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ของพวกเราด้วยใครอยากจะให้เราไปที่ไหนอยากให้รีวิวอะไรนะก็ลองพิมพ์มาได้หรืออยากจะมีข้อเสนอแนะอะไรเรารับฟังหมดเลยนะ พิมพ์มาไว้แล้วกันแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยโอเคจบการรีวิวค่ะประมาณนี้บ๊ายบาย